มันจะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ texture ของเนื้อมัน
เออ
โอ้ยเนี่ย
นั่นแข็งขนาดนั้นเป็นน้ำเป็นน้ำนั่นนะ
เหมือนกระดาษทรายน้ำเลย โอ้ยเนี่ยเนื้อมันนะ
โธ่ เออเนี่ยอ้าวสุดยอดแล้วเนี่ย
อันนี้แหละคุณผู้ชมสุดยอด อืม สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันบ้านชมทุ่งในป่ากล้วยอีกแล้วครับโอ้โหช่วงนี้เขียวขจีนะ นาก็สวยงามเลยอ่ะไม่ไม่เห็นชัดไหมเนี่ยนี่ ปึ๊บโอ้โหนาสวยดูวิวเนี่ย ฟืบ เดี๋ยวถ้านาเขียวๆน่าจะสวยกว่านี้นะแต่แต่นี่ครับดู ของเด็ดชิ้นเดียวนะครับเนี่ยมองออกกันไหมอันนี้เกือบสองโลครับ หนักมากใหญ่มากไปนำไปหาพ่อดีกว่า ชวนพ่อทำเมนูเด็ดครับจากวัตถุดิบเด็ดของเรา พ่อโอ้ ก่อไฟรอ พอดีพอดี ของเด็ดวันนี้
เนี่ย
อ้าวเอาไม้ก่อนเอาไม้ก่อนนี่ อ่าติดไม้ก่อนเดี๋ยวค่อยดูของเด็ด
อืม
มาได้ยัง
เห็นละ
เทสทดสอบหน่อย
นะ
ทดสอบเสียงหน่อย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
<laughs> ดี
ไหน
ชิ้นเดียวชิ้นเดียวหนักไหม
ฮะ โลฝ่ายเนี่ย
อะไรอะไรพ่อรู้ไหมเนี่ย
เฮ้ยหูแล้วหูแล้วของอร่อยนี่น็อตโคตรโหเยอะขนาดไหน
เฮ้ย ใหญ่ชิ้นเดียวนะเนี่ยดูอุ้ย
เออ เนาะ โอ้เนี่ย
ลิ้น
โอ้
ลิ้นวัวครับเมนูเด็ดเราวันนี้เอ้ยวัตถุดิบเด็ดคือลิ้นวัว
โอ้โห โอ
ดูดิความให้ญ่มันนะ
นี่วัวเหมาะเนี่ยเมื่อเราได้กินนะ
นี่อยากกินอันเนี้ยพ่อ
ไหน
วันนี้คิดเมนูมาเลย
ย่างเหรอ
อุ๊บไม่ใช่ไม่อุ๊บ
อุ๊บ
อุ๊บเหมือนหมูอะที่เราอุ๊บหมูแต่ไม่ใช้เวลาไหม
อ๋ออุ๊บ
ที่ใส่ขมิ้นใส่อะไรเนี่ย
อุ๊บสุรสารอุ๊บสุรสารแล้วก็ใส่ข้าวมีใส่ตะไคร้ใส่หอมขาวหอมเหลียง
วันนั้นเราเออใช่ใช่ ถูกต้อง วันนั้นเราอุ๊บอะไรเราอุ๊บอะไร
ยากไม่เลย
อุ๊บหมูสามชั้นหรืออะไรที่มันหมูสามชั้นหรอ
อุ๊บหมูอุ๊บหมู อืมอย่างนั้น
อันนั้นอร่อยเนี่ยอยากเปลี่ยนมาเป็นลิ้น
เปียง ชุดยอดแล้วไง
แต่เมนูเมนูเนี้ยเราทำกินบ่อยเนาะ
อืม
ก็ขออภัย เอฟ ซี หรือว่าคนดูที่ที่แบบว่าเออทำเมนูเดิมอีกแล้วคือเราอยากกิน <laughs> ขอขอทำเมนูเดิมเนี่ย
อยากกิน ถ้า เมื่อเมื่อขยากนะมันนั่งราบกะเนี่ย
เออมันมัน ใช่
ชากะแกงอ่อมกะเมื่อเมื่อขยากละถ้าขยากต้องจัดไปเลยอ่ะ
ใช่ อันนี้เราเราชอบกินเนี่ยครับเมนูอุ๊บอย่างเงี้ยมันเอาไปคลุกกับข้าวนะโหสุดยอด
อืม อืมนั่นนะอุบดินบู
โอเค
อุบสุรสาร
วันนี้เมนูนี้ขอครับขอกินอยากกินครับ
โอ้ สุดยอดเจอเนี่ยนะใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
ขอให้พ่อทำเมนูอุ๊บให้
โอ้
มาเดี๋ยวเตรียมคงเตรียมเครื่องก่อนไม่ยุ่งยากครับ
ยากอันนี้
เมนูอุ๊บนี่ง่าย
เห็นว่ามันลองไปชอบสักใครเอาอย่างมาก
ๆใช่ไม่แน่ใจว่าที่เราอุ๊บหมูให้ดูตอนนั้นนะครับมีใคร เอาไปทำกินบ้างหรือยังรสชาติเป็นไงก็ฝากคอมเมนต์หน่อยที่หมูอุ๊บอะเนาะ
เนี่ย มาหมูอุบนะ
หมูสามชั้นน่ะ
อุบง่ายๆนะจะยากนะมันจะมาใส่รสชดใส่รสดียังมี
เออ มีมีมีชูรส <laughs> ชูรสทีเด็ดละ
เออมีชูรสมีชูรสเกลืออยู่โอ้หมดเนี่ยก็ไม่นะหมดเนี่ยมา
มา เดี๋ยวหาโครงหาของก่อนนี่ต้องเผามั้ง
ล้างไผ่ดีก่อน ฮะ
เผาเอามั้งเผาหรือลวกดี
ตั้งไว้ก่อน
นี่ต้องเอาแบบไอ้ที่แข็งๆพวกนี้ออกครับ
อืม
มาเดี๋ยวเตรียมคุมเตรียมเครื่องเดี๋ยวมาเจอกันชิ้นใหญ่มาก
โอ้โห
มา
งามจริงอ่ะแบบโปรดเยอะได้เยอะมากนะ
จัดการลิ้นก่อนนะครับเมื่อกี้คุยกันจะเปลี่ยนแผนใหม่ปกติเราจะต้มหรือว่าเผาเนาะ
อืม
รอบนี้เพราะว่าจะล้อแบบสดๆเลย
นั่นน่ะ
ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ล้อเนี่ยไอ้พังผืดเนี่ยต้องออกนะครับ ปึ๊บ ได้ไหม
อืม
มันเหนียวแล้วถ้าไม่ออกอ่ะ
นั่นอันนี้เหนียวนะ
เออมีดต้องคมนะพ่อเนี่ยโอ้ได้อยู่ได้อยู่มีดคมอยู่ นะ
อืมนี่ออก
เออล้ออย่างนี้ก็ได้พ่อจริงๆอ่ะเนาะ
อืมได้อะไรกัน
ล้อพังผืดมันออก ไอ้ที่หนังหุ้มเนี่ยครับตรงเนี้ยมันจะเหนียว เฮ้ยเข้าเนื้อแล้วเข้าเนื้อแล้ว
นี่เนี่ย <laughs>
<laughs> เข้าเนื้อก็เสียดาย ก็ต้องเข้าบ้างอะเนาะทำไงเออ
มีพวงอ่ะมันติดกันพวงอ่ะนี่
อือ อือนี่คือเสียดายเนื้ออุ้ยพ่อเสียไปแล้วประมาณโลแล้วมั้งเนี่ย
อืม <laughs> เดี๋ยว
ถ้าไม่ออกมันจะเหนียวครับต้องออกนะพังผืดพวกนี้นะครับเนี่ยเราจะเอาเนื้อเฉพาะ
เหนียว
เนื้อลิ้นนี่แหละ อุบกินผมว่าสุดยอดแน่นอน
เท้านี่ออกเลยป่วยดีขึ้นงึดเลยป่วย
ครับ ที่อร่อยจริงๆก็จะเป็นพวกตรงเนี้ย
อืมนั่น
จะจะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์เนี่ยตรงกลางนี่เลยเนี่ยตรงเนี้ย
อืมเนี่ยนะนี่เนาะ
อืมเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยคุณผู้ชมมันจะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ texture ของเนื้อมันเนื้อลิ้นเนี่ยมันจะต่างจาก เนื้อส่วนอื่นเนาะโอ้ถ้าเป็นแบบแช่แข็งนี่น่าจะง่ายกว่านี้นะผมว่าเนาะ
อืมรู้สึกแข็งง่ายหน่อย
เนาะอันนี้ไม่แช่แข็งครับ อันนี้ออก เนี่ยมันแข็งนะคุณผู้ชมเนี่ย
อืม
เนี่ยตรงเนี้ยแข็งๆเลย
เออ
อุ้ยเนี่ย
นั่นแข็งขนาดนั้นเป็นน้ำเป็นน้ำนั่นนะ
เหมือนกระดาษทรายน้ำเลย ฮะให้ช่วยพ่อดึงหน่อย ตัดออกเลยเหรอ
ตลกเลยอ่ะ
นี่ส่วนส่วนโคนข้างบนมัน มันจะได้ออกง่ายนะโอ้เนี่ยดูเนื้อดิ
อืม อืมอย่างเดียวผู้เลี้ยงดีแล้วนะ เหมาะ
อืมนี่ต้องฝีมือนะครับหั่นเนี่ย เข้าลึกไปเนื้อก็จะออก
อืม นี่ เหมาะ
อันนี้ดูอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเหนียวมาก
<laughs> เมียนเมียน
<laughs> เนื้อก้อน
เนื้อต้องลิ้นอ่ะ
เนื้อเนื้อก้อนเนี้ยเหนียวมาก
เออโปดท่อ
ปึ๊บเนี่ย โอ้ยนี่ก็เราออก
เอาลอกอ่ะ
เสียดายเสียดายต้องรอครับ เนี่ยดูความหนามันครับ หนาจริง วันนี้ขอกินเมนูอุบหน่อยนะครับคิดถึงมากเมนูอุบรสชาติกลมกล่อมอร่อยหอมไม่ยอมทิ้งครับ
<laughs> ดิ้นให้อร่อยนะ
เอาทุกส่วน เนื้อมันเนี่ยเนี่ยเนื้อมันเอาตรงนี้เนาะ
อืมนั่นกัน
เราเอาให้หมดครับ
นี่อันนี้เอาเลยในแข็งปักเลยเนี่ย
<laughs> อันนี้แข็ง
นี่
พอละมั้ง
อร่อยอร่อย
เอาอีกนะ ได้สองสามคำแล้วเนาะ
อืมโอ้อันนี้ชอบกินยากอย่างนี้เลยนะ นี่
อืม
ได้ละ
พอละผมว่าเหลือเยอะอยู่วะมีเยอะอยู่
พอละ พอแล้วเนาะ
ไป
มา
เอาแต่เนื้อที่นุ่มๆ
อืมนี่
ดูนุ่มเนาะ
โหนุ่มกะ
แต่ธรรมดาครับลิ้นมันต้องใช้เวลาอยู่ เป็นไง ปึ๊บ โอ้ยเนี่ยเนื้อมันนะ
โธ่ เออเนี่ยอ้าวสุดยอดแล้วเนี่ย
อันนี้แหละคุณผู้ชมสุดยอด <laughs> อืม เอาเป็นแท่งนี้เลยเหรอ
อืมเออหันที่กะ
หั่นนั่นหน่อยเหรอ
นี่กะ
เนื้อหั่นเป็นแท่งเลยโอ้เป็นลูกเต๋าเลย
นี่ อืมนี่อ้าว
กินทีละก้อนเนาะ
กับกวนกับกวนนั่นนะ
เฮ้ย
อันนั้นเหมือนอันนั้นเหมือนมันหมูเนอะกวนแต่ละอันน่ะตื่นบ่หาย
ส่วนนี้ส่วนนี้ อ๋อมันไม่โหดมันไม่หายครับ
อืม
โอ้เห็นลิ้นอย่างนี้ผมนึกถึงนี่เลยเพราะ
ไหน
อยากทำไอ้ข้าวซอยลิ้นอ่ะโหน่าจะเข้านะ
เออเข้ากะเข้ากะ
เนาะ เดี๋ยวผมจะเอาลิ้นเนี่ยมาตุ๋นกับน้ำข้าวซอยดูก่อนไหมเดี๋ยวลองทำสักวันอ่ะแบบเหมือนทำเป็นอาหารเลยเราเอาน้ำข้าวซอยมาแล้วก็เอาลิ้นเนี่ยตุ๋นไปให้เปื่อย
โอ้
จะเข้าไหมต้องลองดูเนาะ
โหความ ดีในความกับพอเทเข้านะ
เออถ้ามันเข้าถ้ามันอร่อยอย่างนี้เอาไปวางขายในร้านข้าวซอยอ่ะ
อืมได้กะ
เดี๋ยวลองดูก่อนรอบหน้าครับ แต่ผมน่าจะเข้า คืออาจจะผมกับพ่อชอบกินลิ้นก็ได้มันมันหอมอ่ะ
อืม มันหอม
มันหอมมีรสชาติ
ลิ้นแต่เสือร้องไห้เนี่ยมันกลิ่นมันเหมือนกันเนอะ
เออเสือร้องไห้อีก เดี๋ยวลองดูครับลองดู ต้องมาลองก่อนถ้ามันอร่อยค่อยเอาปล่อยให้คุณผู้ชมได้ได้ทานนะถ้าไม่อร่อยนี่ไม่เอาขายครับ
ลองเอาลองกันกะ
หลักการทำธุรกิจก็นั่นแหละมันต้องอร่อยดี
นั่นเราลองลองกินกัน
ใช่ไม่ได้คือรอบแรกอยากให้คนมาลอง ลองแล้วต้องต้องติดใจ
นั่นนะเมียน
เนาะ ถ้าลองแล้วก็ไม่ชอบนี่ร้านอยู่ไม่ได้แน่นอนครับเพราะฉะนั้นเราต้องคัดของอร่อยอร่อย
ถ้า ถ้าลูกค้ามากินหู้ละเขาถามละ
ใช่ ใช่เป็นไง
ถ้ามัน มันเป็นได้ละมันจะอะไรก่อนมันมันอร่อยก่อน
อืม
อืมถ้าถ้าหัว
ส่วนที่นุ่มที่สุด้
โอ
แต่ปลายลิ้นนี่เหนียวบ้างอยู่นะกรึบๆอะ อันนี้คือที่นุ่มที่สุดครับตรงโคนลิ้นกลางลิ้นเลยปลายลิ้นด้วยครับ เนี่ยดูดูพ่อหั่นดูพ่อจับก็รู้นะมันน่าจะแข็งๆหน่อยตรงเนี้ย
อืมเนี่ย
อืมหั่นก็เหมือนเหนียวนะมันเหมือนเป็นเนื้อเยอะ ก็ใครกัดโดนเหนียวก็เหนียวไป <laughs>
ลองดูกันกะ
แต่แต่ต้องใช้เวลาหน่อยผมว่ามันต้องใช้เวลาเขาเรียกว่าอะไร เราผัดให้ตึงแล้วก็ใส่น้ำ
อืมเนี่ย
แล้วก็อุบหน่อย
อุ๊บจนเปื่อยเลยอะ
ทำเหมือนหมูสามชั้นที่ทำเลยครับ เครื่องอะไรต่างๆมันจะเข้าไปในเนื้อนะหอมมาก เอออันนี้ถือว่าครั้งแรกไหมปกติเราไม่ค่อยทำนะลิ้นอะไม่เคยทำนะมาอุบเนี่ยแต่ตับนี่ทำอยู่
อืมไม่เคยทำ จับทำอยู่
แต่ลิ้นเนี่ยไม่ค่อยได้ทำ
นี่ครับเปิดท่อ
อืม
อ่า
พอแล้วเนาะ
ฮะโปเดียว <laughs> นักขนาดนั้นเลยเดี๋ยวน้อยๆนะดินใหญ่อะหลังดิน
เรียบร้อยครับ เยอะ อันนี้พอว่าจะเอาไว้ทำเมนูอื่นกินที่เนี่ยครับ
ทำ อืมนั่นแหละอันนี้
ถ้าไม่ได้มานะอาจจะไปสับ
เอาเอาเอามันใส่หน่อย
มันใส่เนาะ
อืมนี่นี่มันนี่นี่
ผมรู้เลยพ่อจะทำอะไรเนี่ย
ไหน
น่าจะสับแล้วไว้จอกไว้คั่วกิน
เออจอกจอกกันนะ
เหนียวเหนียวเนี่ยพ่อจะสับสับแล้วไปคั่วก็ได้
นี่ก็หม้อเนอะ เดี๋ยวแยกกันให้สองให้สองก้อนไปก่อน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแย่งกัน
นัก เอามันน้อยๆกับมันหอมดิ
หอมครับมันจะได้กลิ่นมันจะได้กลิ่นมัน
เสือร้องไห้ก็มีกลิ่นเสือร้องไห้
ใช่
อันนั้นลิ้นก็มีกลิ่นลิ้น
อ่า ใส่หมดเลยเหรอ
ใส่หมดแล้วมันนะ
นั้นตอนเราผัดเราก็ไม่ใส่น้ำมันเยอะแล้วมั้งพ่อ
ฉะนั้นเออน้ำมันน้อยเดียวกัน
เออแล้วมันจะมันจากไข่นี่ออกอยู่ครับ
อืม
อย่านะอย่าลืมหัวนะ
ไม่ใส่แล้วอร่อยเนอะ
<laughs> หัว หัวขมไม่แน่ใจว่ามีใครเบื่อหรือยังที่เราบอกหัวมันเนี่ยคือเราจะบอกตลอดเพราะมันไม่อร่อยจริงๆครับเวลาใส่เข้าไปอ่ะ
ลองลองตรงปาดอะ
โอ้ แต่มันแต่
อย่างขมอย่างนี้ขี้ก็ใจ มันเหมือนจะขมขี้ปลานะมันขมไม่
ขมไม่อร่อย
อืม
เฮ้ยแต่แปลกนะเพราะบางช่วงมันก็ไม่มีนะ มันมันเนี่ยหัวมันเนี่ยบางทีเราก็มันก็ไม่มีหัวใหญ่ขนาดนี้นะ
นะ ถ้ามันเกเริ่มละเริ่มมีนักละ
อ๋อถ้ามันอ่อนๆไม่มี
อืมถ้าอ่อนนั้นมันมันอะไร
ใครดูช่องเรานี่คือจะรู้เลยว่า จะจะไม่ได้กินตะไคร้ขมแน่นอนเพราะเราบอกตลอดอะ
นี่แหละ
เอาออกเอาออกนะครับ
ขมที่หนึ่งมันจะอร่อยนะ
เชื่อผมเถอะเอาออกเลยมันขม
อืมอืม
เนี่ยเนี่ยแต่แต่ถ้าเราใส่อาหารมันขมจริงนะแต่ถ้าชิมนี่ไม่รู้เป็นไงชิมดูหน่อยไหม
นั่นแหละ
เฮ้ยแต่ไม่ขม ใช่เหรอพ่อ
อืมมันใส่อาหารขมอ่ะ
อืมแต่ขมอยู่
อืมขมก็ทั้งเก๋ขมเลยอ่ะ
ขมขม ออกมาหน่อยๆเออใบยอดอ่อนมัน
เป็นปลายหน่วยเมื่อกี้มันขม อืม
แต่ถ้าเป็นแกนเป็นเป็นแกนมันอะนะขมแน่นอน
นี่เอาง่ายๆนะ
ง่ายครับ ใส่เยอะยิ่งข้นเนาะยิ่งข้นยิ่งอร่อย
นั่นแหละ
แต่ถ้าบางคนบอกว่าเอ้า ถ้ามันอร่อยก็ทำไมไม่ผัดหอมแขกอะมันก็ไม่อร่อยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
มันก็มันก็มันก็ต้องเข้ากัน
ต้องต้องมีหลายอย่างใช่แต่ถ้าให้อร่อยแล้วเยอะจริงๆแล้วอร่อยนี่คือ
ลองได้ยังอ่ะ ถ้ามันแขก
ลิ้น
ลิ้นกัน
<laughs> ลิ้น
ถ้ามีลิ้นอย่างไรมันมีลิ้นกับกืบสุดมี <coughs> อะไรก็ไล่เหมาะ
แต่กินแต่กินได้อยู่นะ
ไล่อยู่
ได้
อันนี้ถ้ามีความแข็งอะไรก็ต้องให้น้ำพริกอ่องอ่ะ
เออใช่
<laughs> มานี่ ปรับหน่อย
ใส่เยอะจริงครับ มะเขือเทศครับ ไม่มี ข่าอ่าข่านะข่าไม่ใส่ครับ
ข้ามใส่
กระเทียมกระเทียมนี่ก็ทุบเอา
อยู่ทุบทุบไปด้วยอะไรล่ะ
อย่างที่ผมบอกครับเมนูสูตรรัฐฉานเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อย อะไรนะไม่ค่อยใส่ไอ้ไม่ค่อยโขลกจะ
อืมทุบอ่ะ
ทุบเอาง่ายดีครับ เพราะว่าไปผัดมันก็รวมกันอยู่แล้วเนาะ
อืม
นี่ ทุบๆแบบนี้ก็ได้แล้วครับ
โอ้โห
อุ้ยไอตัวเขียวมาจากไหนเนี่ย ต่อไปก็ปรุง
ต่อไปก็ปรุงเร็วเร็วก่อน เอาเครื่องก่อนเอาจอดก่อน
ช้อนช้อน ผงขมิ้น นี่ดูหน่อยพ่อขมิ้นเราเนี่ยเราใช้เป็นผงนะ มันจะหอม
นี่
ง่ายเก็บไว้ได้ใช่
ทำที่บ้านนั่นนะ ผมผมก็ที่บ้าน
อันนี้โขกเองนะ
อืมผมเอง
เครื่องเครื่องปั่นก็ไม่ได้กลิ่นมันมันมีกลิ่นไหม้
เอาเอาแล้วกันโคกแล้วกัน
เออโขกเอาโขกเอาเอง
อืมนี่
นะ
ใส่ชูรสก่อนนะครับ
อ่าใส่หมดเลยพ่ออร่อยแน่นอน
หมดละ
ไม่
อ่าแม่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 
ไม่กล้าหรอก
ประมาณนี
มุกมุกเดิมพ่อ
้
เอฟ ซี บอกว่ารู้ทันละเกลือไม่เล่นเหรอ
โอ้คือฉัน
โอ้ยอย่าพ่ออย่าพ่อห้ามหน่อยห้ามหน่อยอย่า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 
น้อยเดียวก็พอกะน้อยเดียวนั่นแหละ มันเป็นหลอกกือมันเกี้ยม
ไม่ไม่ไม่พ่ออย่านี่ต้องห้ามหน่อย
นี่ประมาณนี้นะ
เออ
นี่
ขมิ้น ขมิ้นนี่ไม่เล่นแล้วเนาะ
มีหน้าประมาณเนี้ย
เพราะว่าเนี่ย
ไม่เดือเจอดี
อ่าเล่นบ่อยเกิน
น้ำมันเราใส่สองจานพอละ
เชิงชั้นเออใช่ใช่เพราะน้ำมันมันจะมีไข่นี่อยู่ครับไข่นี้น่าจะออกอยู่
จานหนึ่งก็พอละ
อ่าได้แล้วแต่เลย คนให้เข้ากันอุ้ยดู
มันจะยากนะเนี่ย
ใช
เค่รื่องมันจะนัก
ถ้าอุ๊บนี่ไม่ยากจริงครับ อยากให้ทุกคนได้ชิมอ่ะแล้วบางคนไม่สะดวกทำอาหารเงี้ยเราทำอย่างนี้พอเราทำเป็นหม้อใหญ่แล้วก็ตามสูตรของเราเนี่ยแหละแล้วก็ใส่ถุงอ่ะแพ็คแพ็คเป็นแช่แข็งแล้วส่งงี้ไหม
ไรกะ ไรไรนะ
เอออยากให้ได้ชิมจริงอ่ะ
ตอนนั้นตอนจะไข่เอาออกก่อนตอนจะเทียบ
เออเออเออ
เขาโค่แล้วจะจะไข่ใช่ออกหมดเอาเอาก้าหอมเออก็เป็นเนื้อกับหอมละมัน
เอาแต่เนื้อเนาะ เอาเอาแพ็คแบบให้สะอาดสะอาดได้แบบ
เออนั่นอะไรกะ
ไอ้แล้วก็แช่แข็งแล้วก็ส่งให้ไปชิมอ่ะผมว่า
ส่งมาจิ้มถ้ากินก็อุ่นนิดหน่อยบดทอดสุดยอดละ
เออ ใครเห็นด้วยใครเห็นด้วยอยากคือความต้องการคืออยากให้ได้ชิมอยากให้ได้ชิมของเราที่เราทำแบบ
ให้จิ้มลิ้น ลิ้นเนี่ยเอาเอาลิ้นกะลิ้นนะปอกเปลือกออกหมดเลย
อืม
นั่นแหละ
อยากให้ได้กินรสชาติที่เรากินนะครับชอบหรือเปล่า คือเข้าใจว่าบางคนอยากกินมากแต่ว่าไม่มีเวลาทำอ่ะมันก็หายากนะผงขมิ้นเงี้ยพอพอลองคิดดูนะผงขมิ้นเงี้ย
มีเวลา
ในกรุงเทพอะหาซื้อยากนะ
เนี่ยนะ
เออเมืองอื่นๆเขาไม่ได้กินกันนะ
เราเปลี่ยนประมาณมอกมาหมอกเช้าสามสิบกุ้มเนี่ยพวกกินแนวเนี่ยโอ้
อืมใช่ มาเอาเอานี่ก่อนเอาที่จะกินวันนี้ก่อน
มาเอาง่ายๆก่อนไหม ตั้งไข่ก่อนกันนี่มา
ไป อืม เรียบร้อย
เอาละครับ อันนี้ของอร่อย
ลงเตาลงเกียง
ตั้งลงเตาลงเกียงนะเลย มาปิดผาไปก็เรียบร้อยละ
ปิดฝาหน่อยครับ เออเนี่ยกระบอกเป่าเนี่ย มีเคยมีคนมาแล้วก็นึกว่าฟืนจะเอาใส่ไฟ <laughs> จริงๆไม่ใช่นะมันเป็นกระบอกเป่านะ
อืมใช่
มันมีประโยชน์มากเลยอะเวลาเราจะเป่าไฟนะพ่อเนาะ
อืมมันดันไปไกล
นะ พอลองโชว์หน่อย
นี่
ลองโชว์แบบว่าเป่ากับมีกระบอกกับไม่มีกระบอกครับพ่อถ้าไม่มีกระบอกเป็นไงถ้าเราไม่มีกระบอกนี่มันลำบากจริงนะคุณผู้ชม
นั่นไงนี่มันอยากรู้เนี่ย
เนี่ยดูดิควันนั้นแล้วเข้าหูเข้าตา
มันไรนะ
<laughs>
ถ้าอย่าห่างมองอีมันแหงอ่ะ
แต่ที่พ่อไม่ได้นี่เพราะอะไรรู้ไหม
นะ
ขี้ปุ่ม <laughs> ปุ่ม
<laughs> กุมยากเลย
ก็ไม่ยาก
กุมยาก
แต่มันก็ลำบากจริงควันมันจะเข้าจมูกครับนี่กระบอกนี่ดีมาก
ลำบากกัน อืมเฮ้ยอยู่ของเอแล้วรู้
อืม อ่า
นี่เอาละ
อ่าไป
นี่ลืมแล้วเลย ลืมชุ
รอเสียงตุบๆตับๆครับเดี๋ยวเรามาคนตบๆตับ
นั่นแหละ เสียงหมอควักควักแล้วเนอ
ๆอุ้ยตับๆติ้มๆแล้วไหม้แล้วมั้งพ่อ
เอาละเนอเอาละเนอ
ปึ๊บอุ้ย
อู้ โห โหโท
ดู อุ้ยกลิ่นเนี่ยกลิ่นนี้สุดยอดเลยคุณผู้ชม
เออน้องเอีย
โอ้ย หอมมากหอมจริง มันมันไม่ได้หอมไส้เนาะมันหอมกลิ่นเครื่องที่เราผัดเนี่ยเนาะ
อืมเนี่ย
แล้วเอ้ยไม่ใช่ไส้ลิ้นเดี๋ยวถ้าถ้าเกิดว่าเรามากิน
ลิ้นลิ้น
กินลิ้นอ่ะมันค่อยมีรสชาตินะผมคิดว่า แต่ตอนนี้นี่ถามว่าสุกไหมสุกนะแต่เหนียว
ตกตึงเหนียวอยู่นี่มาเขาใส่น้ำก่อน
เนี่ยต้องใส่น้ำ
เนี่ยเนี่ยอุบครับเนี่ยอุบอ่ะ
อุบ อุบน้ำรอน้ำนี่แห้ง นี่น้ำนี่ต้องแห้งครับ แห้งแล้วก็พวกนี้จะเครื่องมันจะข้นๆเลย
อืม ต้องใส่นักอะไรประมาณนี้พอละ
กินไม่หมดแล้วว่าลูกสองลูกก็เลย
อืม อันนี้ซาใส่มันเผ็ดมันกลิ่นมันหอมดี
ครับ มันได้กลิ่นอยากเผ็ดก็กัดเอา
อืม นั่นแหละ นี่ครับปิดผาไว้นะครับ
ปิดฝาไว้
เอาจนแห้งเลยจนเปื่อยเลย
นี่ง่ายๆครับไม่ยุ่งยาก
เอาอู้นี่กะโอ้
โอ้ แห้งแล้วแห้งแล้ว นี่แหละคุณผู้ชม ปูบะมันต้องแห้งอย่างเงี้ย
โห
อันนี้เราเติมน้ำสองรอบนะ
หอมขนาดละเอาละครับพอละพอละ
เนาะพอละ พอละครับจะเหนียวจะนุ่มรอลุ้นกันนะครับสองน้ำละ อ่า เทใส่จานครับ
โอ้โห
อุ้ย ขี้เกียจเลย
ได้แต่ไหมเถอะ
เป็นไงครับ
โอ้โหเชียงมานี่
หมดหมด
โอ้กลิ่นหอมขนาดนี้
เอาให้หมดเนี่ยไอ้ข้นๆที่ว่านะครับตรงนี้แหละ โอ้โหคลุกกับข้าวนะ
อ่าเอาละครับนี่
ปึ๊บนี่
โอ้เหมาะเป๊ะ
มาคุณผู้ชมชิมกันครับหอมมาก กินดิ
กินในชุดยอดแล้วมา
เอาเลย
หน่อยโอ้โห เนี่ยท่อ
เนี่ยอันนี้น้ำมันน้ำมันจากลิ้นเนาะ
เมียนกะมันจากดินนะกะ
แต่ไปแล้วคำแรกเหนียวหรือนุ่มรู้เรื่องครับ
มา มานี่หรือนุ่มเอาเลย
กลิ่นนี่หอมมากโอ้ย
อืม
เฮ้ยเป็นไงเนี่ย อืม รสชาติ กลมกล่อมไหม
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าอี้ก่าเหมาะขนาดโอ้ท่อมันสุดยอดมันหอม
เฮ้ย
หอมแล้วก็นุ่ม
อืม
อ
นะ
ร่อยที่ไหนในชุดยอดเลยอ่ะนี่คนเดียวนี่เลย
กันเนี่ย
อืม
โอ้ยดู
คนหน่อย เอาน้ำมันคน
น้ำมันนี่ก็มาจากไอ้นี่แหละ
ดินนะกะ
อืมลิ้นไขมันนี่แหละครับ
เอาแล้วเอาแล้ว อืม สุดยอดแล้วหอมหอมหอม อืม
เนี่ยพี่ก็
อืม อืมฝั่งนี้อ่ะ
มันหอมจริงคุณผู้ชม
อืมหมดเลยเนอะ
เออพอลองฉีกดูมันฉีกได้ไหม
นะ
เนี่ยลองฉีกตรงเป็นเนื้อเนี่ย
นะ
เป็นไงครับ โอ
อืม้
นี่ไง
อ
ก็จะมีความกรึบอืยู่นั่นแหละว่าฉีกมันไม่ได้เปื่อยเราไม่ได้ตุ๋นนะเนาะเราอุ๊บเฉยๆอะ
ม อืมโอ้ หมดอยู่
มานะ
มันเหนียวใช่ไหม สุดยอดเลยอะมา
โอ้โหเนี่ย
อืม อืม หอมหอมหอม
<laughs> เฮ้ยลูกเอาพริกเทียลูกทีลูกนี้เลย
อืมอร่อยเลย
มาไม่ไหวแล้วครับ
มา
น่ากินมาก ขอลองหน่อยกลิ่นนี้หอมมากครับ
อืม
ไอ้พวกหอมแขกอะคุณผู้ชมที่เราใส่แบบข้นๆเห็นไหมที่หนืดๆเนี่ย
อืมเนี่ย
สองคำเลยเพราะว่าไม่เหนียวนะ จัดไปครับ อืม อืม ตั้งแต่ให้เคี้ยวกรึบๆอยู่นะ
อืมนั่นแหละ
มีกลิ่นมัน กลิ่นลิ้น
หอมดี
อืม เนี่ย ไอ้ข้นๆเนี่ยคุณผู้ชม อืม เหมาะ
อืม จริงๆมันมันมันแต่มันหนัก มันมันเนื้อเดียวเนี่ย
อืม อืม ต้องค่อยเคี้ยวได้เลย ปรุงแค่นี้ครับเครื่องใส่แค่นี้ง่ายๆ อืม งั้นความเผ็ดนี่
ตะไคร้
อืมอืม ไปโอ้เผ็ดเหมือนกันนะพ่อ อืม บางชิ้นนุ่มมาก
อืม
อืม บางชิ้นเป็นปลายลิ้นมันมันกรึบๆหน่อย อืม เมนูอุ้มเนี่ยกินเมื่อไหร่ก็ไม่ผิดหวังครับ อืม
อืม <coughs> แล้วอุ๊บอีนะ ปันยับชี กิน อืม
มันจะเก็บได้ไหมนะพ่อ
อ่ะหัวอะไรนะ
อืม
เขา เขาลองโค ตะไคร้นั่นมันใช่ปะโค
อืม
เอาก็กินเพราะ เขาใส่ความ ขาวหอมนั่นนักหน่อย
เพราะมันไม่มีมันมันไม่มีน้ำอยู่แล้วเนาะ
อืมเขาโคจนแห้งนะ
เราผัดน้ำออก เนี่ยให้น้ำออกเนี่ยก็จะอยู่ได้
ตอนเขาคั่วเขาต้อง คนตลอดละ
อืม
เอาจนแห้งน้ำจนแห้งนะ
ใช่
นี่ อืม <coughs> เอาลิ้นเนี่ย ลิ้นก็ครับปอก หนังออกหมด
อืม เดี๋ยวเอาที่นุ่มๆอย่างเดียวเนาะ
อืมกินนุ่มหมดแล้ว อืม กินแบบกินประมาณเนี้ยออกเป็นก้อนมันนะ
อืม
ประมาณเนี้ยเนาะ ใหญ่หน่อย พริกเขาใส่พริกแห้งนะ
อืมอืมใช่
พริกแห้งใส่พริกเนี่ยเขาใส่เป็นเม็ดนั่นแหละแต่ว่าเป็นพริกแห้ง
ครับ
ได้เพราะว่าอะไร
ลองทำดูก่อน
อืม
อืม ว่ะ ลมแรงก็ช่วงนี้เพราะ แต่ไม่มีแดดนะ
อืมแบบนี้
ครึมครึมเป็นเดือนแล้วมั้งแดดมาแป๊บเดียวหาย
อืม
อืมใครทักเข้ามา สนใจหนังปลอมนะครับ บางทีของอาจจะหมดนะเพราะไม่มีแดด
นั่นแหละ
มันต้องตากแดดสักสามวัน
น้อง น้องช่วยทำทำอย่างหน่อย
อืม ถ้ามันไม่มีแดดดีๆนะครับเราไม่เอามาตาก นะคือเคล็ดลับเลย ถ้าตากแล้วไม่แห้งเก็บนานเก็บนานกลิ่นเนาะ
อืม
มันมีกลิ่น โอ้ย
โอ้ สุดยอดละ
มันลมมาจากทางไหนเนี่ย มาจากทางใต้นะ
รวมขึ้นแบบเนี้ย
อืม
ขึ้นปี
มาจากทะเลเหรอ
ปีขึ้นมานี่
อืมเดี๋ยวมีเวลาพาเขาไปไปดูอันนั้นดีกว่า ดูนากล้าข้าวอ่ะ
อืม
ก็ไม่รู้ว่าคลิปก่อนได้ได้ถ่ายไปบ้างยังบ่ลืมละ ที่ข้าวมันจะเป็นสีแดง <laughs> ก้ามันเป็นสีแดงอ่ะสีดำ
ที่ลำ กา เขาสวยเขาหลำ
อืม ก้ามันยังดำอะครับ
ปีหน้านี่กินข้าวสวยชุดปีอ่ะ
อืม
เขาหลำ
อืม เออมีข้าวเหนียวอยู่นี่
เออมีมีมีของมีกึ่ง
ปลูกกินเองครับ
ปีหน้าเนี่ยพอเขาลงทำนาละเดี๋ยวสิกินข้าวอ่ะ
อืม ปีหนึ่งเรากินข้าวกี่กระสอบไม่รู้อะถ้ามันเหลือ แบงค์ เอฟซีเนี่ย
อืม อืม
เอาสีมาแล้วก็แพ็ค เราทำแค่สามไร่เองนะครับ ข้าวนี่มันต้องใส่ยาใส่อะไรไหมพ่อ ถ้าไม่ใส่ได้ไหม
มัน อะไรกะเขาเอายานั่นเหรอ
หืม
ถ้าผมเจอยาเขามาเลี้ยงเรื่องอ่ะเขาเจอสมุนไพรอ่ะสมุนไพรไพรอ่ะ อย่างวะ
อ๋อสมุนไพร
ที่ กันนั่นน่ะ
อ๋อน้ำส้ม
อืม
ควันส้มเหรอ
กันนั่นน่ะกันไฟเขานั่นน่ะ
ข้าวมันมีแมลงอะไรอ่ะพ่อ มีด้วยเหรอ
นัดตอนมันออกงูมันก็มีโมงมาเดียวน่ะ
อืม
จริงๆถ้าน้ำแห้งบดอะไรเนาะ
อืมมันก็ดูน้ำมันไหม
อืม ได้อยู่
อืมข้าวนี่เขาพ่นยาฆ่าแมลงด้วยเหรอ
ตอนเรียกเรียกกันตอนใหญ่มันพ่นอ่ะ ตอนเรียกมันพ่นเตือนเขาเติม
แล้วกินนี่ก็ไม่ไม่พ่นหรอมั้ง หาอะไรมาพ่นมันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ
เนาะเอาอืม นั่นแหละอันนี้มันพ่นละบดเดียวนั่นเอา
อืม ถ้ามันหนักมากๆก็เอาสมุนไพรที่พ่อว่าเนี่ย เขามีใครมั้งน้ำส้มอ่ะ ควันส้ม
อืม กันไฟเนี่ย
อืม
เวลาเขาดังไฟเขาที่เขาจี้ไฟมันเหม็นขนาดละ
อืม อิ่มกำลังดี แต่ตรงมันมันเหนียวหน่อยนะพ่อเนาะ ตรงเนื้อเนี่ยเป็นคนจริงๆนะนุ่มดีมาก ปิดท้ายครับอิ่มมาก อืม
อืมสุดยอดละ
สะใจ เก็บไว้คลุกข้าว ได้แล้ว ตะไคร้มันเคี้ยวได้นะครับ อืม
อืมอืมหม้อเลย
อืม เฮ้ย สะใจ เมนูอุ๊บไม่เคยผิดหวัง ไม่ว่าจะเป็นหมูสามชั้น ลิ้น โอ้โหลิ้นนี่ทำครั้งแรกมันก็จะได้กลิ่นของลิ้นนะครับ หรือว่าเคยทำแล้วจำไม่ได้ <laughs> แต่หอมอร่อยครับ
หอมนี่เนี่ย
โอเค วันนี้มานี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม ถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับไปแล้วผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ ทำเมนูอุบลิ้นโอ้อุบสุรสาร
อุ๊บทั้ง